ไปดู clip ที่เรานำมานำเสนอกันมาสักสัปดาห์นี้แหละนะคะสาวใต้ร้อง
ค่ะ
อืม
เพลงได้หมดถ้าสดชื่น
ได้หมด
อืม
ถ้าสดชื่นอ่านะคะคุณเจนนี่รัชนกล่าสุดเนี่ยมีอีกคลิปหนึ่งเป็นผู้บ่าวออกมาตอบโต้
ดอกกัดฟันเนี่ยนะ
clip นี้นะคะร้องทำนองคล้ายๆกันเลยแต่บอกว่าผมใช้คำอื่นนะก็ไม่สดชื่นอ่ะตอบโต้ไปเป็นยังไงเดี๋ยวฟังเสียงของเจนนี่ก่อนแล้วเดี๋ยวฟังว่าเขาโต้ตอบกลับยังไงคะ
อืม อ๋อ
จะไปที่ไหนจะทำอะไรเธอไม่เคยบอกกัน แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะฉันนั้นอดทน เพราะเธอคือคนที่ฉันรักและภักดี แต่มีหนึ่งคำที่ฉัน นั้นอยากมอบให้เธอให้เธอจงกวางกวางนาทีรัก เอาไว้ให้ดี ได้หมดถ้ามึงสดชื่นให้กูลมตั้งยืนกูก็ไม่ปรือให้มึงบายใจให้ร้อยให้พอให้มึงคนล้อนกไงเต็มทีส่วนกูคนนี้ กูไม่ว่าอะไร ได้หมด
มุมของเจนนี่
ดูกี่ทีก็ชอบ
ใช่
คือแบบว่ามันระบายความอัดอั้นออกมาผ่านทางสีหน้าแววตาและน้ำเสียง
อ้าวฝ่ายชายแก้หน่อยสิ
ใช่ เออ
<chuckles>
ไปเที่ยวกับเพื่อนแกไปกินเหล้า
อ่ะดูฝ่ายชายเลยค่ะดูฝ่ายชาย ต่อเนื่องกันมาอ่ะ
อ่ามา
รักด้วยหัวใจ และมีหลายคำ ฉัน นั้นอยากพูดให้ฟัง ให้มึงได้รู้ ฟังนะน้องนะ เอาไว้สักที รู้ปลือว่ากูสดชื่นละโทรตามทั้งคืนกูก็รำไม่ได้ คิดว่ากูบายใจ กูร้อยนักแรงพอมึงมาแรงละวงแตกทุกที ส่วนตัวพี่นี้เยี่ยวหน้าไปไหวไหน อยู่บ้านกูก็ไม่สดชื่นละมึงหลับทั้งคืนละทำไรก็ไม่ได้ ปล่อยให้อดแค่ตาย ใจร้ายไปแล้วนะ
โอ๊ยอยู่บ้านไม่สดชื
อ่ะ เอ่
นน่ะ
อ อยู่บ้านไม่สดชื่นก็มาทีก็วงแตกเลย
ชอบที่บอกว่า
อืม
เอ่อรู้ได้ไงว่าสดชื่น โทรตามทั้งคืนจะสดชื่นได้ยังไงตลก
เออ เออนะ
นี่แฟนเขาปะ
ไม่
ไม่เกี่ยวกันเลยอะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกันเลยแต่มาโต้ตอบกลับแต่ว่าเป็นหนุ่ม
เออเขามาร้องแก้
เออตลกอ่ะ
ใต้เหมือนกันเสียงดีเหมือนกันนะคะเนี่ยแหละตอบโต้
ขำ
เพลงได้หมดถ้าสดชื่น ผมก็ไม่สดชื่นจ้า <laughs> บอกแบบนี้
รู้ได้ไงว่าสดชื่นโทรตามทั้งคืนขนาดนี้
เออนะคะ ก็นี่แหละตอบโต้เจนนี่นะคะ ที่เธอได้แต่งเพลงไว้ประชดแฟนหนุ่มนะคะ หลังจากแอบไปเที่ยวโดยไม่บอกกล่าวกัน เพลงนี้เนี่ยโด่งดังในโซเชียลมาก แต่ว่าเนื้อหาที่หนุ่มใต้ร้องก็เป็นมุมมองจากผู้ชายแหละ ก็แตกต่างจากต้นฉบับนะคะ โต้ตอบกันไป ซึ่งล่าสุดเนี่ยคลิปนี้มียอดผู้เข้าชมแล้วกว่า หนึ่งแสน ครั้ง แล้วก็ถูกอกถูกใจชาวเน็ตอีกเช่นเคยนะคะ ก็ <laughs> เป็นมุมผู้ชายนะ บางทีก็เข้าใจ
อืม
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลค่ะ จึงได้สอบถามไปยังหนุ่มใต้ที่ร้องเพลงนี้ ชื่อว่านายนครินทร์ชูแก้ว วัย สามสิบหก ปี เจ้าของร้านอาหารอำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดเผยว่าไม่รู้จักกับหญิงสาวที่ร้องเพลงนี้มาก่อน แต่ฟังเพลงมาจาก Facebook แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่น่ารักดี เลยลองมาแต่งใหม่ในแนวผู้ชายดูบ้างเท่านั้นเองนะคะ